สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงลูกหนังโลกกับ Inside Sports ครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สันครับกับการย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียโตวันนี้นี่ต้องบอกว่าได้รับความสนใจอย่างมากนะครับในตลาดลูกหนังรอบนี้ครับ หลายๆสื่อนะครับได้ออกมาวิเคราะห์ครับว่ามันมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่สุดท้ายแล้วจอร์แดน เฮนเดอร์สันอาจจะตอบรับข้อเสนอของอัลอิตติแฟกครับแล้วก็ย้ายไปทำงานร่วมกันกับสตีเฟนเจอราร์ด สตีเฟนเจอราร์ดนี่ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการทีมของอัลอิตติแฟกนะครับคือถ้าหากไม่ใช่เจอราร์ดเป็นผู้จัดการทีมที่นั่นเนี่ย จอร์แดน เฮนเดอร์สันไม่คิดมากแน่นอนครับแต่ว่าเผอิญว่าเป็นพี่เจิดนี่แหละครับซึ่งก็เป็นบุคคลที่ เป็นคนที่เป็น key man คนสำคัญนะครับในการที่จะทำให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นให้ได้ แถมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของเงินไอ้เรื่องพอมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ทำให้นักเตะหวั่นไหวนะจอร์แดน เฮนเดอร์สันนี่อายุ33ปีแล้วนะครับอายุไม่ได้น้อยแล้วนะแต่ว่าเขายังคงมีบทบาทสำคัญอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นกัปตันทีมของลิเวอร์พูลเป็นนักเตะตัวจริงของทีมชาติอังกฤษนะครับโอกาสไปเล่นในศึก football ยูโร 2024 นี่เรียกว่า 100% อยู่แล้วถ้าหากยังคงอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแต่ว่าการย้ายไปเล่นในลีกของทางด้านซาอุดิอาระเบียนี่อาจจะทำให้สถานการณ์ของเขากับทีมชาตินี่มันพลิกผันก็ได้นั่นคือสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ ปัจจุบันนี้เขารับค่าเหนื่อยอยู่กับลิเวอร์พูลอยู่ที่สัปดาห์ละ 140,000 ปอนด์ครับ แต่ว่าถ้าหากย้ายไปเล่นให้กับทางด้านอัลอิตติแฟกนะครับเขาจะได้รับค่าเหนื่อยพุ่งขึ้นไปอยู่ถึงสัปดาห์ละ 700,000 ปอนด์ The Athletic นี่ก็ยังบอกนะครับว่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆครับที่จอร์แดน เฮนเดอร์สันนี่จะตอบรับข้อเสนอของทางด้านอัลอิตติแฟกแล้วมันส่งผลแน่นอนนะครับต่อการเสริมทัพของลิเวอร์พูลครับพวกเขาไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะครับว่ามันจะมีสิ่งนี้มันเกิดขึ้นพวกเขาคิดว่าในทีมนี่ก็ยังมีทางด้านจอร์แดน เฮนเดอร์สันนะได้ทางด้านแม็กอลิสเตอร์มาแล้วนะครับได้ทางด้านโซบอสไลน์มาแล้ว ตรงกลางนี่ยังไงก็เป็นเฮนโดครับยืนคู่กับแม็กอลิสเตอร์ปล่อยนักเตะออกจากทีมไปหลายคนแล้วนะครับถ้าหากจอร์แดน เฮนเดอร์สันไปอีกหนึ่งคนนี่ ลิเวอร์พูลนี่ต้องกระโดดเข้ามาในตลาดการซื้อขายอีกรอบหนึ่งนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ครับพวกเขาจะต้องหานักเตะมิดฟิลด์ที่มีคุณภาพสูงเข้ามาแทนที่ของทางด้านจอร์แดน เฮนเดอร์สันแต่จนถึงตอนนี้เดี๋ยวรอดูสถานการณ์อีกนิดหนึ่งครับว่ามันจะเป็นไปอย่างที่สื่อมีการคาดการณ์หรือเปล่าว่าสุดท้ายแล้วจอร์แดน เฮนเดอร์สันน่าจะย้ายไปเล่นที่ซาอุหรือเขาอาจจะอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อก็ได้ครับอีกสักหนึ่งฤดูกาล ให้มันพ้นช่วงศึก football ยูโร 2024 ก่อนแล้วค่อยย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียอันนี้เดี๋ยวรอดูนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ส่วนใหญ่มองนะครับว่าความเป็นไปได้สูงมากครับที่เขาจะตอบรับข้อเสนอของซาอุ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนี่ก็รู้สึกอึดอัดนะครับ อาร์เซนอลนี่ดำเนินงานช้าเหลือเกิน ในการที่จะดึงตัวเดแคนไรซ์ไปอยู่ด้วย หลังจากที่มีการตกลงกันก่อนหน้านี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน 105 ล้านปอนด์ แต่จนถึงณตอนนี้นะครับ เอกสารจากฝั่งอาร์เซนอลนี่ยังไม่เรียบร้อยเลย ก็เลยทำให้เดอะแฮมเมอร์นี่ไม่พอใจครับ เพราะว่าพวกเขาต้องการที่อยากจะได้เงินจากการขายเดแคนไรซ์แล้วก็ไปซื้อนักเตะคนอื่นๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขากะว่าจะไปเอาเจมส์วอร์ดพราวนะครับนักเตะของเซาท์แฮมป์ตันเข้ามาแทนที่ อย่างไรก็ตามนะครับ ฝั่งของอาร์เซนอลก็ยังคงมีความมั่นใจครับว่าพวกเขาจะสามารถดึงเดแคนไรซ์มาอยู่ด้วยได้นะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาวันอาทิตย์นี้ นี่เป็นรายงานข่าวจากทางด้านสกายสปอร์ต เดแคนไรซ์นี่ย้ายมาอยู่กับเดอะกันเนอร์ก็จะกลายมาเป็นนักเตะที่มีราคาค่าตัวสูงที่สุดนะครับแทนที่ของเปเป้ตอนนั้นนิโคลัสเปเป้นี่ย้ายมาในปี 2019 ด้วยราคาค่าตัว 72 ล้านปอนด์ นอกจากนั้นนี่เขาก็จะกลายมาเป็นนักเตะคนที่ 2 นะครับที่มีราคาค่าตัวสูงที่สุดกับการย้ายทีมในเกาะอังกฤษครับรองจากทางด้านเฮนโซเฟอร์นันเดสครับที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา เจลูก้า ดิมาซิโอครับรายงานข่าวว่าอินเตอร์มิลานได้มีการยื่นข้อเสนอรอบใหม่ให้กับเชลซีแล้วในการที่จะดึงโรเมลู ลูกากูครับศูนย์หน้าชาวเบลเยียมเข้าสู่ทีมในซัมเมอร์นี้ แต่ตามรายงานข่าวระบุนะครับว่าเนรัสซูรี่นี่ได้มีการยื่นข้อเสนอ 30 ล้านยูโร บวกกับโบนัสให้กับทางด้านเชลซีและอินเตอร์ก็หวังว่าข้อเสนอนี้นี่มันน่าจะเพียงพอครับที่ทำให้เชลซียอมปล่อยโรเมลู ลูกากูนี่มาอยู่กับพวกเขาในซัมเมอร์นี้ โรเมลู ลูกากูนี่ก็คือใช้ไม้แข็งแล้วนะครับไม่กลับไปฝึกซ้อมกับเชลซีครับเชลซีรู้อยู่แล้วครับว่ายังไงนักเตะคนนี้ก็จะไม่กลับมาอยู่กับพวกเขาใจเนี่ยอยู่กับอินเตอร์มิลานอยู่แล้วนะครับไม่ใช่กับยูเว่ด้วยใจอยู่กับอินเตอร์ทีมเดียวเท่านั้นเอง เชลซีต้องการที่จะให้ดีลนี้มันจบก่อนวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับซึ่งก็เป็นช่วง pre-season มันจะเริ่มต้นขึ้นครับเพราะฉะนั้นงานนี้นี่เดี๋ยวรออีกแค่ไม่กี่วันครับเราก็จะรู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วโรเมลู ลูกากูนี่จะได้ย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานสมใจหรือเปล่าดูจากตรงนี้นี่ชัวร์นะครับเรียกว่าชัวร์เลยแหละว่ายังไงอินเตอร์นี่ก็จะได้ทางด้านลูกากูครับแต่ว่าราคานี่จะโอเคหรือเปล่าครับ30 ล้านบวกกับโบนัสเนี่ยเชลซีต้องการอยากจะได้ up ไปมากกว่านี้หรือเปล่าแค่นั้นเอง barcelona นี่ไม่ล้มเลิกนะครับในการดึงตัวแบร์นาโด ซิลวานักเตะมิดฟิลด์ของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าสู่ทีม ยังคงเป็นนักเตะเป้าหมายนะครับนักเตะในฝันของทางด้านชาบี้ครับสำหรับนักเตะชาวโปรตุเกสจริงๆแล้วนี่ก็เคยเกือบจะได้ย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว มุนโดเดอพอร์ติโวนะครับระบุว่าบาร์เซโลนาเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้าโอ้แสดงว่าบาร์ซ่านี่ชัวร์นะครับว่าสถานการณ์ทางด้านการเงินของพวกเขาเนี่ยมันจะคลี่คลายเร็วๆนี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการอยากจะเก็บเบร์นาโดซิลวาเอาไว้อยู่กับทีมต่อไป แต่ว่าถ้าหากมีข้อเสนออย่างต่ำ 80 ล้านยูโร พวกเขาก็ไม่ขวางนะครับ พร้อมจะปล่อยทางด้านซิลวาออกจากทีม เขาได้รับความสนใจจากทางด้านอัลฮิลาลทีมดังในซาอุดิอาระเบีย รวมถึงทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงด้วย นักเตะวัย 28 ปีนี้ได้รับข้อเสนอจากฝั่งของซาอุ ค่าเหนื่อยที่เขาได้รับนะครับอยู่ที่ปีละ 50 ล้านยูโร มันไม่มีสโมสรไหนหรอกครับในท็อป 5 ลีกยุโรปที่สามารถจะไปยื่นค่าเหนื่อยให้กับเบร์นาโดซิลวาได้สูงขนาดนั้นครับแหมเซ็นก็อย่างต่ำๆก็ 3 ปีเนาะ150 ล้านยูโรครับ แต่อย่างไรก็ตาม barcelona นี่ยังคงเชื่อนะครับว่าตัวนักเตะยังคงต้องการอยากจะย้ายมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาอยู่ รอบนี้บาร์เซโลนาจะใช้วิธีว่าขอยืมตัวนะครับ แล้วก็พ่วงออปชั่นในการซื้อขาด ไม่ได้ซื้อขาดทีเดียวนะครับ รอบนี้ครับ แค่ยืมตัวมาก่อนครับ แล้วก็ค่อยไปซื้อขาดในปีหน้า ตัวแทนของทางด้านเบร์นาโดซิลวาเอเย่นของเขานะครับ ก็คือเมนเดสแหมเมนเดสนี่ก็เรียกว่าสนิทกับทางด้านลาปอต้าอยู่แล้วนะครับ มีการพูดคุยกันในหลายๆดีลก่อนหน้านี้ แล้วคาดว่าซูเปอร์เอเย่นคนนี้นี่แหละครับ จะทำให้ดีลดังกล่าวมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ถ้าหากได้ย้ายมาอยู่กับทางด้าน barcelona นี่ก็จะมาทำงานร่วมกันกับอิคายกุนโดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็คือต้องการอยากจะให้ดีลนี้จบเร็ว ถ้าบาร์ซ่านี่สามารถทำได้นะครับ ตกลงกันได้ ก็อยากจะให้ดีลนี้มันจบเร็วๆครับ เพื่อที่ว่าพวกเขาจะได้มีเวลาไปหาซื้อนักเตะมิดฟิลด์คุณภาพคนอื่นๆเนี่ยเข้าสู่ทีมแทน รอบที่แล้วนี่ไม่ได้ปล่อยให้กับบาร์เซโลนาเพราะว่าแหมเขาเตรียมตัวไม่ทันครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถจะไปหานักเตะคนอื่นเข้ามาทดแทนได้ทัน เพราะฉะนั้นถ้าต้องการอยากจะได้จริงๆครับ รีบยื่นไปเลยครับ แล้วถ้าหากตกลงกันได้ ขายทางด้านเบร์นาโดซิลวามาอยู่กับบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะกระโดดไปในตลาดการซื้อขายอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะไปดึงนักเตะมิดฟิลด์คุณภาพสูงเข้าสู่ทีม การให้สัมภาษณ์ของทางด้านลาปอต้าล่าสุดนะครับ เขาออกมาบอกว่าตอนนี้บาร์เซโลนาเป็นทีมที่ดีกว่าเรอัลมาดริด หลังจากที่สโมสรบาร์เซโลนานะครับมีการเสริมทัพอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับฝั่งของเรอัลมาดริด ลาปอต้าให้สัมภาษณ์กับทางด้านสปอร์ตบอกว่าตอนนี้พวกเรามีทีมที่ดีกว่าทางด้านเรอัลมาดริดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวบุคคล พวกเราดีกว่าคู่แข่งของพวกเรา ในฐานะสมาชิกของสโมสร และก็ในฐานะแฟนบอลของบาร์เซโลนาผมรู้สึกพึงพอใจอย่างมากกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับสโมสรบาร์เซโลนาในเวลานี้ พวกเราสามารถที่จะคว้าแชมป์ลาลีก้าได้ แล้วก็พวกเรายังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ พวกเราโฟกัสกับการที่จะสร้างทีมที่ดี ในการที่จะไปเซ็นสัญญากับนักเตะดีๆ พวกเราคว้าตัวทางด้านกุนโดกันมาแล้ว มาร์ติเนสมาแล้ว และพวกเราก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้อีก จะมีนักเตะคนอื่นๆ ที่จะย้ายเข้ามาสู่ทีมได้ด้วย ตอนนี้ก็มีทั้งทางด้านอิคายกุนโดกันนะครับ มีทั้งทางด้านมาร์ติเนส มีทั้งทางด้านโรเก้ครับ ในขณะที่ฝั่งของเรอัลมาดริดนี่ก็ไปคว้าตัวบราฮิมดิอาสครับ อาดากูเล่ กาเซีย ทางด้านโคเซลู รวมถึงจูดเบลลิงแฮมครับ IMC Sport ครับรายงานข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมที่จะจ่าย 100 ล้านยูโร ดึงแฮร์รี่เคนครับมาจากทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์โอ้นี่ก็เรียกว่าจะไปปาดทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเลยนะครับ แผนงานของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็คือต้องการที่อยากจะดึงนักเตะศูนย์หน้าหมายเลข 9 เข้าสู่ทีมครับ แชมป์ลีกเอิงนี่ได้มีการพูดคุยกับแฮร์รี่เคนแล้วก็แดเนียลเลวีไปบ้างแล้วด้วยนะครับโอ้งานนี้เดินเกมแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการตกลงอย่างเป็นทางการใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นแค่การพูดคุยเบื้องต้นครับแล้วจะมีการพบปะพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าแล้วรอบนี้เนี่ยครับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่เตรียมที่จะไปกระชากแฮร์รี่เคนมาโหงานนี้นี่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆบาเยิร์นมิวนิกกลุ้มเลยนะอุตส่าห์ไปตกลงกับแฮร์รี่เคนก่อนหน้านี้ได้แล้วตอนนี้กลายเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงครับ โดยทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนี่ก็พร้อมนะครับที่จะทุ่มเงินสูงถึง100ล้านยูโรดึงแฮร์รี่เคนไปอยู่ด้วยแต่รู้สึกว่าทางด้านแดเนียลเลวีนี่ไม่พอใจครับที่บาเยิร์นมิวนิกไปคุยกับแฮร์รี่เคนลับหลังอาจจะตอบรับข้อเสนอของปารีสแซงต์แชร์แมงก็ได้โดยคาดว่าถ้าหากเขาตกลงย้ายไปอยู่กับทีมใหม่นี่เขาจะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึงปีละ12ล้านยูโรครับ คือย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นหรือย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่อย่างน้อยก็มีแชมป์อยู่แล้วล่ะครับแน่ๆอ่ะครับแชมป์ในประเทศแชมป์ในลีกนี่ยังไงก็ได้ครับแต่ว่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหมนั่นก็เป็นเป้าหมายหลักของแฮร์รี่เคนเหมือนกันนะครับต้องพิจารณาดีๆครับว่าถ้าหากย้ายออกจากสเปอร์แล้วมีแค่2 option เนี่ยครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับปารีสแซงต์แชร์แมงทีมไหนครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้มากกว่ากันครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ